พลูยังเงินน้อง ไป ไปรอใจเต็มปีไม่หยุด
พี่ทองค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม น้องอย่าใกล้เดี๋ยวใจอื้อ น้องอย่าใกล้อื้อ
เรียกพี่ทองไงล่ะคะ
แก อยากหวีใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม ทีนี้พอไปแล้ววันน้องอยู่กับใครอยู่กับใครน้องอยู่กับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
แก มีได้ไหมไม่ใช่บอกปีน้องไหนไปเตียนไหนบอกปีเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม ปีปลอมสบายยินดีจะจดเลือดตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
แก เจ็บกาได้ป่วยบอกพี่ต้องเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม กูตอบใจโอ่งจากกับเพิ่มกับเพิ่ม ให้ได้ต้องมึงอย่างจบกันกับเด็กหัวไม้จบ จบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ กูวัวก้าวปรีดอย่างอีจีบเด็ก หอก็กองลุยแล้ว หอไม้คนเราวนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่ซี่ผมเลย แต่เลือดลมต้องปีต้องสมบูรณ์ ใครได้เป็นคิกเลยจะไม่เชื่อรักเพราะปีจะเน้นนักติดเรื่องจิกจักปุนปุนนะ เพราะเรียวเรียกอย่างแกล้งมันปูนนะไอ้จะปุนปุนในตึงตานี่ ร้อยเพลงหน่อมาจอบกูว่าพ่อได้จริงนะครับแลกแค่บันนั้นใจตัวละจับจ้องจิ้มเดียวมัน ไม่โลเปรตไหนโตหานักหน้าที่ได้ใจจ้องจิ้ม แต่กูได้ใจจ้องจิ้มผมไม่เคยตัวหานะใช่หลังตีหนังว่างๆไม่ติดแรงกับใครกูกดจากจิ้มนู้นมาแรงกับจิ้มนี้อ๋อ ไอ้แรงกับกายตอกแรงแต่กูนะ ว่าหลอน้องกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะเดี๋ยวผีกินเลยยังอ่ะ
ว่ากินแล้วเหมือนเลยที่จริงไม้นี่อดกันอยู่ตักร่องซิมันแล้ว นี่บอกเคยนะ นุกกันก็ต้องจบจริงว่าป้าไปเลย
พี่ทองค่ะ
กระเบิ่ม
พี่ทองนี่หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่ทองอ่ะ
เกิดวันเสาร์ครับ ยิ่งตามอายุแต่เลยคือวันเสาร์
พี่ทองค่ะ
ครับ
พี่ทองไม่คิดจะแต่งงานบ้างเหรอคะอยู่คนเดียวนานแล้วอ่ะ
คิดเมื่อไรกับเนี่ยปีไปแล้วไปเลยหม้อเลยติดน้ำร่วงหม้อว่าปีนี้ปีจะพบเนื้อหอก ที่เป็นมาแรงแล้วไปป้าแล้วก่อนได้เนาะ เนื้อโขอันนั้นนะคือปีถ้าแต่งงานกับใครมากกว่ามาบายบาย
เลยคะ
ครับเพราะปีต้องนี่ครอบครัวไม่ปีไม่มีหันตะ ไม่ปั่นตาใช่มึง หันตะกันแหลนก้อยนั่นอ๋อ นั่น
พี่ทองคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
นี่กับคิดว่าปลายปีนี้พี่ต้องมีแต่งงาน พี่ต้องคิดไว้แล้วว่าจะโกนยางจะแต้วกับ
อะไรอะคะ
สลาโซดกับ ห่วง อย่าสลาตกยางอ่อนกู ลมจักจนแล้วกูตีใจโอ่งแล้ว จริง
กูถามจริงๆไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ
ก็ได้ติ้งแล้วกับม่อมพอแต่ว่าเมียตายแล้วครับ
เมียมึงตายเหมือนกูเลยมึงอาภัพ
กับ
เมียมึงอยู่ที่ไหน
เนี่ยผมได้บ่ยิงโยนนะวัดหลวงพ่อเด่นนะครับ
อยู่หน้าวัดเลยเหรอ
ครับ ตายแล้วไอ้ทองเมียมึงนะ เออ ใช่ได้ตาย กูเอาตายอีกอะ ไก่เท่าไหนน้องเมียตาย เจ้าว่าไก่เท่าอิด ไม่จำตายกับไก่เติบเลยเปรตเด้อ แต่ใจ คือกูวันตำไรกูเชื่อของโบราณใช่ไหม พอแต่งงานเสร็จนั้นกูถามพ่อท่านในวัดหลวงพ่อเด่นนั่นใน เราอยู่หน้าวัดนี้ พ่อหลวงครับ เอาเมียนี่ของพระใด ตามตำราเรื่องงามยามดี พ่อท่านว่าฟังเสียงโพนเอาแต่โยม โพนดังป่าใดแกว่าป่าหันแกว่าหัน อันน่ะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จ หัวรุ่งพอตุ้งก็ฉันเข้าหัวจากกันทีนึงอะ พอวันเที่ยงตุ้งตุ้งเหล่าเตียงเหล่า ให้มึงกินได้ตีวันสองหนดู ไอ้วันสองหนมันอีตายคนหญิง
ไอ้วันสองหนมันมาตายไหม แต่ดูพอย่างเข้าเดือน 11 ไปถึงดูหลากปลาดู เด็กในวัดมันตีรุ่งนั่น
อ๋อ